ตัวอย่างที่ เก้า เป็นข้อสอบ o-net ปี ห้าสาม ข้อที่หนึ่ง เริ่มข้อแรกเลยก็เป็นเรื่องเซตเลยนะครับ โจทย์ให้ A เนี่ยคือเซตของ หนึ่ง สอง สาม B คือเซตของเซตหนึ่ง สอง เซตสาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด จะเห็นได้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ B เนี่ย มันมีเซตที่เป็นสมาชิกของมันด้วย ดังนั้น ตัวที่แตกต่างกันก็คือ บริเวณของ หนึ่งถึงห้า นี่เอง นะครับ โจทย์บอกว่า A ลบ B มีสมาชิก ห้า ตัว A ลบ B คืออะไร A ลบ B ก็คือเอา A ที่ไม่ซ้ำกับ B มีอะไรบ้าง หกถึง หก ไปเรื่อย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆเนี่ยซ้ำแน่ๆ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือไม่ซ้ำมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนถามอาจารย์ว่าเอ้ยอาจารย์เลขหนึ่งถึงห้าเหมือนกัน แต่อย่าลืมครับว่าสมาชิกของ B เนี่ยเป็นเซตหนึ่ง สอง มันคือเซตแบบหนึ่ง มันไม่เท่ากับอ่ะอาจารย์อยากให้ดูนะ เซตหนึ่ง สองเนี่ย ไม่เท่ากับหนึ่ง สองนะ เพราะหนึ่ง สองคือตัวเลขปกติ แต่เซตหนึ่ง สองก็คือเซตอีกก้อนหนึ่งนะครับผม ในขณะที่เซตสาม สี่ ห้าก็ไม่เท่ากับสาม สี่ ห้าปกตินะ ดังนั้น A ลบ B ก็คือจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเอง ก็คือมีสมาชิก ห้า ตัวถูกต้อง จำนวนสมาชิกของ power set B คือ สี่ อ่ะดูก่อน B ลบ A เนี่ย มันคือเซตของ มีอะไรที่ไม่ซ้ำกับ A มั่งครับ ก็คือเซตของ หนึ่ง สอง และก็ เซตของ สาม สี่ ห้า นั่นเอง ซึ่ง จะได้ว่า B ลบ A เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว สอง ตัวนะครับ จำนวนสับเซตของมันก็คือทั้งหมด สองกำลัง สอง ได้ สี่ ดังนั้นสมาชิกของ power set ก็คือจำนวนสับเซตทั้งหมดก็คือ สี่ นั่นเอง นั้นข้อนี้ก็ถูกนั่นเองนะครับ ในขณะที่ A ลบ B union กับ B ลบ A A ลบ B เมื่อกี้เรารู้แล้วคือ ห้า ตัว B ลบ A คือ สอง ตัว ดังนั้น union กันก็คือเอามารวมกันทั้งหมดเท่ากับ เจ็ด ตัว คู่ถูกไหมครับ เจ็ด คู่คู่หรือคี่ คี่นะนั้นตอบข้อสามนั่นเองที่ผิดนะครับผม ออย่าลืมนะ เวลาเจอข้อสอบเท็จจริงจริงเท็จเนี่ยวงไว้หน่อยจะได้ไม่หลงทีหลัง